เพื่อนๆครับ มาชมความยิ่งใหญ่อลังการของ วังพญานาคกันอีกครั้งนะครับ โอ้แบบสุดยอดเลย สุดยอดอลังการมาก บอกได้คำเดียวว่าอลังการ เข้ามาด้านในนะครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดเยี่ยมยอดจริงๆนี่คือวังพญานาคครับอยู่ที่วัดมะเนวงศ์นะครับจังหวัดนครนายก ก็จะมีองค์พระพุทธรูปนะครับ อยู่ท่ามกลางนะครับพญานาค ดูสวยเด่นเป็นสง่าน่าเลื่อมใสนะครับน่าเลื่อมใสน่าศรัทธามาก ดูครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับบูชานะครับ ของพระพุทธรูปนะครับ ให้ดูภาพรวมนะครับดูภาพรวมนะครับ วังพญานาคจริงๆเลยครับ ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้อยากจะให้เพื่อนๆมาชมเลยนะครับ ใครเคยชมบ้างแล้วนะ ใครเคยมาวัดนี้บ้างแล้วครับ เป็นไงบ้าง มาดูหีบสมบัติต่างๆครับ สมบัติล้ำค่าของวังพญานาคมีเยอะมากเลย มีเยอะจริงๆ อยู่ด้านหลังครับอลังการมากอลังการจริงๆสุดยอดเลย จะเห็นนะครับพวก สิ่งของล้ำค่าสมบัติของวังพญานาคนะครับ มีทอง แก้วแหวน แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะครับ โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก หีบสมบัติต่างๆก็มีนะครับ เยอะแยะเลยนะครับที่อยู่ด้านบน บอกได้คำเดียวว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ยังไม่หมดครับยังไม่หมด เยอะมาก มาดูนะครับ แก้วแหวนเงินทอง โอ้โห แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะครับ เยอะมาก วังพญานาคนะครับ มีสมบัติล้ำค่าเยอะแยะเลย <laughs> โอ้โหสุดยอดมากสุดยอดอลังการงานสร้างจริงๆ โอ้ มาดูนะครับอันนี้ สุดยอดเลย อะไรบ้างเนี่ย ทองคำ ทองคำแท่งเลยนะครับ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา จะมีทางเข้าทางออกแยกกันนะครับ คนที่ออกแบบนะครับ น่าจะมีจินตนาการที่ล้ำเลิศมาก คนก่อสร้างก็สุดยอดนะครับ คือทำทุกอย่างออกมานะครับ เหมือนมีชีวิตชีวาจริง ๆ นะครับ พญานาคนะครับที่อยู่ภายในนะ แล้วก็ละมันทำอะไรที่แบบน่าจะลงตัวสุดๆเลยนะครับ ลงตัวสุดๆ สุดยอดมากเลยนะ ว่างๆ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ ที่วัดมณีวงศ์นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าวังพญานาคนะครับ อยู่นครนายก สุดยอดจริงๆ ขับรถจากกรุงเทพแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ มาดูความสวยงามอลังการงานสร้างของที่นี่ สุดยอดเลย